เธอเคยรู้บ้างไหมว่าคำว่ารักจะพูดออกไปมันยากเหลือเกิน ไม่ใช่ไม่รักนะ ไม่ได้ไม่แค่นะ แต่จะขออย่างอื่นได้ไหม จะให้เธอหาทุกวันเพื่อ say สบายดีไหมหรือ I miss you ให้จับมือทุกครั้งหรือว่าจะกอดทุกวัน แต่ขออย่าให้บอก I Cause เรางี่เง่าปากแข็งเอาจะตายกว่าจะพูดคำว่ารักออกไปคงใกล้จะหัวใจวายไม่รู้ต้องทำยังไงช่วยบอกฉันทีได้ไหมแค่เธอยิ้มก็เขินอาย แค่บางเวลาที่เธอจ้องตาก็เหมือนจะหยุดหายใจ แค่คิดว่า tell you I ก็ panic why oh why can't I just say it ไม่รู้เธอจะคิดเหมือนฉันบ้างไหมถ้าบอกว่ารักจะเชื่อกันบ้างหรือไม่ Is this love real? Please don't fake it, 'cause everything that I do shows that I really need you. เธอเคยรู้บ้างไหมว่าคำว่ารัก มันพูดออกมาและโชว์ได้หลายทางเคยเห็นสักนิดไหมเคยลองสังเกตไหมว่าฉันเป็นห่วงเธอแค่ไหน ทุกครั้งที่ say be careful I'm here for you just call me จะให้จับมือทุกครั้งหรือว่าจะกอดทุกวัน แต่ขออย่าให้บอก I You know I ask myself why do I need to say it Those three little words all my actions convey it งงกับตัวเองว่าทำไมพูดออกมาไม่ได้สักทีแค่คำสามคำนี้ถ้าเธอได้ฟังก็คงดี I know that you must want to hear it from me แต่ขอเวลาอีกนิดสัญญาว่าเธอจะได้ยิน เธออาจดีใจเวลาฉันพูดฉันยังไม่ชินไม่ต้องน้อยใจนะเธอเพราะฉันเป็นห่วงและแคร์เธอเพียงคนเดียว เพียงคนเดียว เธอ ฉันนั้นรักเธอ เพราะฉันนั้นรักเธอ
แบบนี้พ่อหมอก็โกหกผมกับกนิกาสิทำไมต้องปิดบังเรื่องนี้ด้วย
ผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ว่ายังมีดอกไม้อยู่อีกดอก
พี่จะกลับบ้านแล้วนะ
มีเรื่องอะไรเหรอคะ
แม่คิดว่าการที่แยกรัฐออกจากกนิกาเนี่ย รัฐกับกนิกาจะได้ไม่ต้องติดต่อกัน
ขอบคุณมากนะคุณเมธาที่อุตส่าห์มา
โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับคุณพัชรีพวกเรายินดีมากๆครับคุณพัชรี ส่วนหนู พวกเราเข้าใจเหตุผลของหนูนะแล้วสายป่านกับเมย์ก็ ยินดีที่จะช่วยหนูอย่างเต็มที่
จะทำอะไรก็รีบทำนะครับผมพร้อมที่จะเดินทางไปกับองค์หญิงแล้ว
พวกเราจะไม่ไปไหนทั้งนั้นพวกเราแค่มาช่วยส่งกนิกากลับบ้านก็เท่านั้น
งั้นผมไม่ทำ
เฮ้ยสุธี นั่งลงพ่อขอแล้ว นั่งลง
พ่อก็รู้ว่าเป้าหมายผมคืออะไร ทำไมพ่อต้องมาบังคับผมด้วย
คุณสุธี คุณเลิกเห็นแก่ตัวแล้วช่วยทำตามพวกเราดีๆนะครับเวลาเหลือไม่มากแล้ว
คุณสุธี เราขอละ เราต้องรีบกลับไปหาเสด็จพ่อเดี๋ยวนี้
งั้นก็ได้
งั้นเราเริ่มพิธีกันดีกว่า หยิบของสำคัญมาได้แล้วลูก
คุณหมอครับ
นี่มันอะไรกันพ่อ พ่อโกหกผมมาตลอดทั้งที่พ่อมีดอกไม้บ้านนี้อยู่ในมือ พ่อสามารถที่จะเดินทางไปที่นั่นได้ตลอดเวลาแต่พ่อกลับไม่เคยบอกผมเลย
คุณสุธี คุณสุธี เชื่อผม วางดอกไม้นั่นซะ
ไม่ นี่มันเป็นดอกไม้ของพ่อผมผมมีสิทธิ์ชอบธรรมที่จะใช้มัน
อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
ปล่อยปล่อยสิวะ
ไม่ไปมาแล้ว สุธี
ปล่อย
ออกมาสิให้เรื่องมันวุ่นวายนะ
พ่อปล่อยพ่อปล่อย
แม่
พ่อปล่อย
ช่วยเขาดิ
พ่อได้แล้วสุธี แกเลิกความคิดบ้าๆของแกได้แล้วแกไม่มีทางเป็นอย่างที่แกคิดได้หรอกนะ
ทำไมอะพ่อ นี่แสดงว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาพ่อเป็นคนข้ามไปเอาของที่นั่นมาขายที่ร้านเราใช่ไหม
ใช่ ฉันก็แค่ขี้ขโมยคนหนึ่งเท่านั้น แต่ฉันจะไม่ยอมให้แกเป็นอย่างที่พ่อเป็นฉันมันเลวรู้ไหม
หมายความว่าไงพ่อ
เฮ้ย นี่เจ้าเป็นใคร ทหาร ทหาร
หยุดตะโกน ฉันไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวฉันก็ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ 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 เฮ้ย
เสด็จแม่ เสด็จแม่ฟื้นสิเพคะเสด็จแม่
คุณคือคนฆ่าเสด็จแม่ของเรา
นี่คุณทำแบบนี้ทำไม
ผมไม่ได้ตั้งใจนะ ผมก็แค่ป้องกันตัวเท่านั้น
ได้ยินไหมสุธีว่าพ่อของเธอทำอะไรไว้ถ้าเธอไม่อยากให้พ่อเธอโดนลงโทษเธอก็ช่วยองค์หญิงซะ เผื่อว่าโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
ผมว่าพูดไปก็เท่านั้นแหละครับ จะทำอะไรก็รีบทำเถอะ
เอาละเราเสียเวลากันมามากแล้ว
คุณสุธี เราขอร้องล่ะ ส่งเรากลับไปหาเสด็จพ่อของเราที
เมื่อกี้ใครผลักพ่อเข้าไป เริ่มพิธีเลยครับพ่อหมอ
What? Oh my god! Oh my god! เกิดอะไรขึ้น กลับมาแล้ว เรากลับมาแล้ว
กันนิกา นี่บ้านเมืองของเธอเหรอ เอ้ย เพคะองค์หญิง
ใช่แล้วล่ะ
ไหนบอกว่าให้พวกเราทำพิธีส่งเธอมาคนเดียวไงทำไมมาอยู่นี่กันหมดอ่ะ
เอรัส จะทำไงดีวะ อยู่นี่
ท่านสิงขอน
สีขอน
มีอันใดหรือ
องค์เหนือหัวทรงประชวรหนักรีบไปตามหมอหลวงเร็ว
ขอรับ
เสด็จพ่อ
ไป
เอ้ยอ้าย
องค์หญิง แต่ว่า ทำไมองค์หญิงแต่งองค์มาแปลกๆแล้วเพคะ
นั่นสิเพคะ
ช่างเถอะเสด็จพ่อเป็นอย่างไรบ้าง
รีบเข้าไปดูองค์เหนือหัวเถอะเพคะ กันนิกา
พอ
ไปเถอะ
เพคะ
แล้วกันนิกาล่ะ
ตื่น ตื่นตื่น
ทรงอดทนหน่อยเถิดพระเจ้าค่ะหมอหลวงกำลังเดินทางมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เราคงสู้ต่อไปไม่ไหวแล้ว รามเทพ
กระหม่อมขอร้องเถิดพระเจ้าค่ะ ทรงอดทนอีกนิดนะพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อเพคะ
องค์หญิง
เสด็จพ่อหม่อมฉันกลับมาแล้วนะเพคะ
กันนิกา ลูกกลับมาแล้ว
หม่อมฉันขอพระราชทานอภัยเพคะ หม่อมฉันทิ้งให้เสด็จพ่อต้องทรงพระประชวรเพียงลำพัง
หมอหลวง หมอหลวง
แค่ลูกกลับมา พ่อก็ดีใจแล้ว
เสด็จพ่อเสด็จพ่อต้องอยู่กับหม่อมฉันนะเพคะ
ในเมื่อเจ้าอ้ายคำตันผิดคำสัญญากับเมืองพุกาม เราจะยึดวังนี้เป็นของเราทั้งหมด
ข้ามศพหม่อมฉันไปก่อนเถอะพะยะค่ะ
ฝากความคิดถึงผ่านดวงจันทราใน